วันเซ็ง Millionaire Group วันนี้เรามารับบทเป็นเลขาของพี่อ้ำนะคะ ใส่เสื้อบริษัทมาเลย
เธอมา follow ฉันก่อน พอ follow มาปุ๊บได้รู้เลยได้แน่นอน
ได้อะไร เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปบุกโรงงานเหล็กกันค่ะทุกคน เออโรงงานยิ่งใหญ่อลังการมาก เกิดมาเพิ่งจะเคยมาโรงงานเหล็กครั้งแรกในชีวิต
คือแบบพวกงานที่เหมือนเรา เอ่อแปรรูปเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บที่นั่น
ดู ดูงานอยู่นะคะ ไม่ได้นะพี่โดนไม่ได้นะคะ หน้าแพง ไม่ใช่นะทำมาหลายบาท
นี่เหมือนเป็น store เป็น store เก็บเก็บงานแปรรูปที่ทำเสร็จแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสมัครเป็นเลขาหนึ่งวัน ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะไปที่โรงงานของยามนะคะ ก็คือเขาจะไปทำอะไรนะเธอ
ดู progress ความคืบหน้า
เออ
การผลิตเลย
ระหว่างที่จะไปถึงก็เมาส์มอยกันหน่อยเพราะว่าจริงๆมีหลายคนก็คือถามมา เยอะว่าแบบว่าฉันกับเธอรู้จักกันได้ยังไง แต่ว่ายังไม่ได้เคยทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยาวดีก็คือพี่อามเขาจะไปที่โรงงานพอดีนะคะ ก็ขออนุญาตมาม้าแล้ว แล้วก็ขออนุญาตพี่อามแล้วนะว่าขอถ่ายหน่อย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูโรงงานของพี่อามแล้วก็ที่บ้านพี่อามกันนะคะ มีคนถามว่าเจอกับพี่เจอกันที่ไหน เจอกันได้ยังไง เจอกัน
เจอในไอจี
เจอไอจีใครจีบใครก่อน เธอจีบฉันก่อน
จำเอาจริงจำไม่ได้
โอ๊ย <laughs> no no เธอมาจีบฉันก่อน
<laughs> เข้าไป like story
like story แล้วก็ reply ตอนนั้นฉันทำ คิว แอนด์ เอ
like story ก่อนแล้วไอ้วันนั้นน่ะที่ reply คิว แอนด์ เอ นั้นมันมันหลังจากนั้นอีก
อ๋อเหรออ๋อไปกดไลค์ก่อน
เออแต่ตอนเธอ like story แล้วก็เธอมา follow ฉันก่อน
ใช่ คือเขามากดไลค์แค่ story แต่ไม่ follow
เออ
ไม่ follow นะจ๊ะยิงสุดๆ
เออ
แล้วฉันก็เลยแบบมันเล่นโทรศัพท์พอดีก็เลยเอ้ยเข้าไปดูปกติจุนก็ไม่ได้ดูนะว่าใครกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเหมือนมันเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่างๆเนาะเข้าไปดูอุ้ยโปรไฟล์นี้ใครหล่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยจิ้มเข้าไปดูก็เลยเห็นเป็นหน้าเธอ ถอดทรงถอดเสื้อเยอะแยะไปหมด
เออ
ฉันก็เลยกด follow เออก็เลย follow ไปแล้วเขาก็ follow กลับมา
พอ follow มาปุ๊บได้รู้เลยได้แน่นอน
ได้อะไร นั่นแหละแล้ว แล้วแล้วแล้วอะไรนะติดขัดเลยชอบหาสาวไอจีไง
ฮะ
วาย
<laughs>
อ่าต้องถามก่อนที่บ้านบ้านพี่อ้ำทำเกี่ยวกับเหล็กนะคะ แล้วก็พี่อ้ำเขาก็จะ
มีออกแบบแบบก่อสร้างไง
ออกแบบมาก่อสร้างด้วยคือนางก็ทำหลายอย่างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปบุกโรงงานเหล็กกันค่ะทุกคน และนี่จะเอาเสื้อของที่โรงงานมาด้วยม้วนเซ้ง Millionaire Group
กรุบ
Group นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูพวกลงพวกเหล็กอะไรอย่างนี้
กรุบกริบ
เพราะว่ามันก็เปิดโลกของเราเนาะไม่เคยแบบว่ารู้เกี่ยวกับเรื่องเหล็กแต่พอมาอยู่กับเขาเนี่ยพี่อาร์มมันก็พูดภาษาเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ซึมซับซึมซับ
เออซึมซับทำให้จุนเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกเหล็กก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีอ่ะ ประมาณนั้นค่ะ วันนี้เธอหล่อจังเลยอ่ะ
เหรอ
แฟนฉันหล่อเนาะแฟนฉันหล่อไหมคอมเมนต์มา
หลอดอ้วนอยู่แล้ว
<laughs> ตัวมั่น ตัวมั่นแห่งสาทรนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสมัครเป็นเลขาหนึ่งวัน <laughs> เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย
ชอบเลย ชอบเลย
<laughs> ได้ไหม สวยไหม
สวย สวยมาก
ใกล้ถึงโรงงานแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันจ้ะนี่นะคะถึงแล้วโรงงานของที่บ้านพี่อ้ำใหญ่มาก นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานเหล็กของพี่อ้ำแล้วนะคะ ชื่ออะไรนะ
ผมเซ็ง
วันเซงมิลเลียนแนร์กรุ๊ปวันนี้เรามารับบทเป็นเลขาของพี่อ้ำนะคะ ใส่เสื้อบริษัทมาเลย เดี๋ยวจะพาดูกันว่าโรงงานเนี่ยเป็นยังไงพี่อ้ำพาทัวร์นะคะ โอ้ยเธอยิ่งใหญ่อลังการมาก
มันจะมีมันจะมีฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นเป็นงานแปรรูปอันนี้เป็นรูปพรรณ
อันนี้งานรูปพรรณ
โตแบบเก็บของด้วย
เป็น store เก็บของด้วย
อ่าเก็บของก็คือ
เมื่อกี้แปรรูปใช่ไหมคะ
มันคือแปรรูปกับรูปพรรณเก็บไว้ที่นั่นอ่ะคือแบบพวกงานที่เหมือนเรา เอ่อแปรรูปเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บที่นั่นอันนี้คือโรงโรงที่แบบโรงแปรรูปไงโรงผลิต
อ๋อ นี่มีโรงผลิตอีก เกิดมาเพิ่งจะเคยมาโรงงานเหล็กครั้งแรกในชีวิต อ่ะเดี๋ยวเราไปขอดู ล้วงลึกทุกซอกมุมเข้าไปได้ไหมอะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
เดี๋ยวเรียกพี่กิ๊กก่อนเรียกพี่กิ๊กก่อนเรียกพี่กิ๊กก่อน
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยว อันนี้คือพี่กิ๊กนะคะ เดี๋ยวให้พี่กิ๊กช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเหล็ก
อันนี้คือเครื่องพลาสมานะคะ เราใช้ตัดของเราเอ่อใหญ่ยาวที่สุดในกรุงเทพอะค่ะ ประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ
ค่ะ
ปกติทั่วไปเขาจะไม่ยาวขนาดนี้แต่ของเราอะเขายาวถึง สิบห้า เมตร ตอนนี้กำลังเดินเครื่องตัดสแตนเลสอะค่ะ
อืม
เราจะขึ้นพับเป็นงานแผ่นพื้นที่สำหรับปูพื้นรถเทรลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้
อันนี้มันเป็นกระบวนการตัดก่อน เดี๋ยวเราตัดเสร็จเนี่ยเราต้องมีการขอบลบคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ขึ้นพับ
ค่ะ
เป็นเป็นคานข้างอะนะคะ
อ่ะทุกคนเข้ามา ในโรงงานเลยนะคะ ดูเหงื่อพี่อ้ำดิ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาดูพี่ๆเขาตัดเหล็กกันเลยตรงนี้ไปค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะคะ ขอแบบท่าตัดเหล็กที่เท่ที่สุด
เอาเท่ๆหน่อยแล้ว
<laughs> แข็งแรงด้วยแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือ
นี่กำลังขึ้นพับเลยแผงข้างเลย เดี๋ยวขึ้นพับขอพับให้ดูเลยได้ไหมคะ
อุ้ยพับเหล็กให้ดูเลยนะคะ
ขอวิดีโอนิดนึงเป็นแผงข้างรถแผงข้างรถ
ข้างอ๋อ
เทรลเลอร์ค่ะ
อ๋อแผงข้างรถเทรลเลอร์
ใช่ เออแผงแผงข้างรถเออรถพ่วง อันนี้เดี๋ยวรอเขาตั้งเครื่องนิดนึงเขาต้องค่อยพับทีละทีละครั้ง แล้วเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงเพราะเขาต้องยก
ได้
สี่คนยกขึ้นมาทั้งแผง
อ๋อ
ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูจะโดนหนู
โดนแน่นอนไม่ได้นะพี่
ค่ะหนู ลองมานิดนึง
โดนไม่ได้นะคะหน้าแพงไม่ใช่นะทำมาหลายบาทวันนี้ได้เห็นละการพับเหล็กก็คือโรงงานพี่อ้ำเนี่ยเขาจะทำแบบพวกแปรรูปแบบอะไรนะเป็นอะไหล่รถ
เอองานของเขา
ของรถ
อะไรรถพวกรถรถสิบล้อ
อะไหล่รถสิบล้อด้วยแล้วก็งานเหล็กทั่วไปด้วยเนี่ยทุกคนเขาเริ่มยกกันแล้วนะคะ
จะเสียบเข้าไปอย่างนี้
เนี่ยเขากำลังพับเหล็กอ๋อ นี่นะคะเป็นการเอาแผ่นเป็นแบบนี้นะคะเป็นแผ่นแบบนี้เอามา พับ นะคะให้เป็นล้อ เพื่อที่จะเป็นแผงข้างของรถสิบล้อนั่นเองค่ะก็คือรถสิบล้อเนี่ยหรือรถพ่วงเนี่ยเขาก็จะใช้พวกเหล็กเนี่ยเป็น ส่วนประกอบ
อันนี้สแตนเลสทอง
โอ้ยนี่แบบความรู้ใหม่มาก
แต่อันนี้ใช้สแตนเลสนะ
อ้าวอันนี้เป็นสแตนเลสไม่ใช่เหล็ก
ใช่อันนี้อันนี้สแตนเลสสแตนเลส
อันนี้เป็นสเตนเลส
อ๋อขอโทษนะคะอันนี้เป็นสแตนเลสนะทุกคนไม่ใช่เหล็กนะคะ
สแตนเลส
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่เสร็จค่ะประมาณนี้คร่าวๆค่ะอันนี้คือเขา
อ๋อ โอเค
คร่าวๆอ่ะลองดูคร่าวๆ
เพิ่งรอนให้ดูก่อน
อ่าอันนี้จะเป็นคร่าวๆที่เสร็จแล้วนะคะตัวสแตนเลส อ่าจะประมาณนี้นะคะชิ้นงานใช่ไหมคะชิ้นงานอะไรคะพี่
อันนี้เป็นชิ้นงานนะคะเขาเรียกฐานเต้ารถพ่วงค่ะ
ฐานเต้ารถพ่วงเอาไว้ทำอะไรอะคะ
ใช่ใช่ใช่มันจะประกอบอยู่ด้านข้างรถเดี๋ยวน่าจะต้องมีรูปประกอบให้เนาะอ๋อไม่งั้นก็จะนึกกันไม่ออกนะคะ
อันนี้ อ่าเดี๋ยวรูปประกอบเดี๋ยว โอเคประกอบอยู่ข้างรถพ่วงนะคะ
ใช่ใช่ค่ะมันจะเป็นเป็นการเชื่อมติดนิดนึง
อันนี้คืออะไรอะคะอันนี้คือเหล็กอะไร
อันนี้เป็นเหล็กเหล็กรูปพรรณเรื่องเหล็กรูปพรรณพวกงานใช้พวกงานโครงสร้างอะไรพวกนี้
เหล็กรูปพรรณ งานโครงสร้าง
อันนี้คืออย่างที่บอกคือ พวกงานที่แบบว่าซื้อมาแล้วสามารถใช้ได้เลยแต่ว่าบางทีเราก็ต้องอาจต้องเอาเอามาตัดก่อนอะไรเงี้ยเพื่อมันให้แบบเข้ากับไซส์หน้างาน
อืม โอเค
ที่เป็นเหล็ก wide flange ใช่ไหม
อืมเอาไว้ทำอะไรคะอ๋ออาคารใช่ไหม
จะเป็นงานโครงสร้างแต่ว่าอันนี้จะเป็นใช้กับงานงานต่อรถเหมือนกันเขาใช้เป็นแบบรอง
โครงสร้าง
รองเป็นคล้ายๆเป็นโครงสร้างของตัวรถด้านล่าง
อืมโอเคค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของเชื่อมใช่ป่ะคะเชื่อม
เออ
โอ้พี่เชื่อมงานตัดแก๊สนะคะทำกันสดๆไปเลย
เนี่ยแผนกตัดแก๊ส
แผนกตัดแก๊สนะคะอันนี้โรงงานของพี่เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
โหตั้งแต่รุ่นอากงแล้วเนี่ยมันจะสามสิบกว่าปีสี่สิบปีแล้ว gen สามแล้วตอนนี้
ตั้งแต่เจนสะตั้งแต่ตั้งแต่อากง
ตั้งแต่ gen ตอนนี้เป็น gen สามแล้วก็คือก็สี่สิบปีแล้วครับ
ตั้งแต่รุ่นพี่ตั้งแต่รุ่นอากงจนถึงรุ่นเธอก็สี่สิบปีแล้วเห็นว่าแต่ก่อนก็คือพี่มาเล่าให้ฟังที่เอ้ยที่พี่เล่าให้ฟังก็คือมีเป็นห้องเดียวห้องแถวห้องเดียวใช่ไหม
สี่สิบปี อากงแล้วสี่สิบปี ใช่เป็นแถวห้องเดียวที่หัวลำโพง
ตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็คืออลังการมีโรงโรงงานแล้วนะคะอันนี้เป็นส่วนของอะไรคะ
อันนี้เหมือนเป็น store เป็น store เก็บเก็บงานแปรรูปที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็พวกงานรูปพรรณ
อืม
ที่สต็อกไว้ เอองั้นแล้วก็จะมีพวก
โอเค
เออแล้วก็จะมี โตเก็บพวกงานฮาร์ดแวร์และวัสดุก่อสร้างอยู่ฝั่งตรงนู้น
อืมโอเคค่ะ อ่าพอหอมปากหอมคอแล้วก็ขอบคุณพี่อ้าวนะที่พามาเปิดทัวร์โรงงานเหล็กนะคะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ห้ามจ้างฉันรีวิวเหล็กนะจ๊ะว่าฉันติดสัญญาแล้วตลอดชีพ <laughs> เราเล่นก็ใครที่แบบดูไว้ก็ไงก็ฝากแชร์ไปหน่อยหรือว่าใครที่แบบว่าสนใจเรื่องเหล็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไปติดตาม TikTok นะคะ ก็จะมีจูนนี่แหละจะคอยทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะ ให้กับนวลเซงนะคะโอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่อ้ำกำลังจะไปที่โรงงานนะคะ ไปไปทำอะไร
ไป ไป เขาเรียกว่าไป เฉียว
อันนี้เป็นในส่วนของอะไรคะ อันนี้เป็นส่วนของ
อันนี้เหมือนเป็น store เก็บ
เข้าไปสิ
เก็บ
อันนี้โรงงานของพี่เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
โหตั้งแต่รุ่นอากงก็จะสามสิบกว่าปีสี่สิบปีแล้ว
ตั้งแต่เข้ามากัน
เจน